เกษตรและสหกรณ์ก็ก็บอกว่ายินดีที่จะเป็นตัวกลาง
ครับ ครับ
ในการนำเทคโนโลยีนี้เนี่ยเข้าสู่สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ทั่วประเทศนะครับซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าในอนาคตเนี่ยไข่ไก่ที่มีคุณภาพและผลิตได้ในราคาที่ถูกเราก็ไม่ต้องซื้อเอ่อนำเข้ายาต่างๆจากต่างประเทศเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นในอนาคตผลพวงในอนาคตที่จะเกิดขึ้นผลผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจในอนาคตที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ต้นทุนมันจะต่ำลงด้วยใช่ไหมครับ?
ต้นทุนต้นทุนในเรื่องของการใช้ยาอะไรต่างๆก็จะต่ำลงนะครับ
อืม
ไข่จะมีราคาที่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 สูงขึ้น
ครับ
ตามตามตามคุณภาพที่ผลิตได้ครับผม
ครับ ครับ ตรงนี้ก็คือจะสามารถลดการใช้ยาปฏิชีวนะลงได้
ครับ
ลดการใช้สารเคมีลงได้
ครับผม
ไข่ก็จะไม่เป็นอันตรายอย่างที่หลาย ๆ คนกลัว
ครับ
นะครับ หรือว่าอย่างที่หลาย ๆ คนคิด
ครับ
นะอันนี้เป็นสารสกัดที่เรียกว่าเราได้มีการทดลองวิจัย
ครับผม
อย่างดีแล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเนี่ย ถามนิดหนึ่งว่าระหว่างทางที่เราได้พัฒนานวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย คือในช่วงแรก ๆ มันมีบ้างไหมครับที่ อ่า แม่ไก่อาจจะแบบว่ามีผลกระทบจากการใช้สารตัวนี้ หรือว่าไข่ออกมาแบบว่ารูปร่างรูปทรงผิดปกติ มันมี มันมีเกิดขึ้นบ้างไหมครับ?
เอ่อไม่มีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าสารตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีมากมายกับกับตัวไก่แต่ปัญหาก็คือตัวตัวสารสกัดหรือว่าสารสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหระพาเองออริกาโนเองเนี่ยกลิ่นค่อนข้างแรง
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ? อืม ครับ ครับ ครับ
เวลาที่เป็นถูกถูกถูกดึงออกมาเป็นในรูปของสมุนไพร
ครับ
หรือว่าเป็นน้ำมันหอมระเหยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้กลิ่นต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้ากับอาหารไก่หรือว่ามันไปทำลายระบบการเลี้ยงไก่
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราพยายามคิดกันแหละครับอย่างที่บอกคือว่าจะทำยังไงให้ไก่อะมันได้อันนี้โดยที่กลิ่นต่างๆไม่ไม่เข้าไปทำลาย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นในเรื่องของว่ามันจะเกิดอะไรกับไก่ไหมไก่จะไข่จะออกมายังไงไหมคือโดยทั่วไปแล้วเราเราไม่เคยเจอสิ่งต่างๆเหล่านั้น
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะว่าสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือหลายๆสถาบันนะครับก็ก็ยอมรับให้ให้มีการใช้เลี้ยง
ครับ ครับ
ไก่ได้อยู่แล้วปกติครับ
ครับ ครับ นอกเหนือจากบริษัท Green Clean Tech
ครับ
นะฮะ ที่ให้การสนับสนุน
ครับ
สำหรับนวัตกรรมตัวนี้แล้ว โดยส่วนตัวดร.กิตติวุฒิรวมไปถึงทีมนักวิจัยเนี่ยอยากจะ ให้หน่วยงานภาครัฐ
ครับ
หรือภาคเอกชนเองก็ดีไหมครับในการที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนนวัตกรรมตัวนี้ให้ถูกนำไปใช้อาจจะเป็นแบบวงกว้างหรือว่าแพร่หลาย
ครับ
ยังฟาร์มไก่ต่างๆเกษตรกรกลุ่มต่างๆมากขึ้น
ครับ
ยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วเราอยากที่จะทำพัฒนาต่อนะครับ ก็คือในในเรื่องของเอ๊ะเราจะให้สารอาหารอะไรเข้าไปในในอาหารหลังจากนั้น
ครับ อ๋อครับ
ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้พยายามที่จะขอทุนวิจัย
ครับ
นะครับกำลังกำลังพัฒนาข้อเสนอโครงการอยู่ ต่อให้ส่งให้กับทางสวก
<chuckles> ครับ
นะครับเพื่อที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อที่จะขอพิจารณาทุนแล้วก็มาทำงานวิจัยต่อ
ครับ
ต่อยอดขึ้นมานะครับ
ครับ ก็ตอนนี้จะใช้เวลาอีกนานไหมฮะ
คาดว่าคงคงภายในปีนี้แหละครับน่าจะ
จะมีการปรับปรุงสูตร
ปรับปรุงครับปรับปรุงสูตรสูตรใหม่ๆขึ้นมาใช่ครับ
สูตรใหม่ๆอย่างนี้หรือเปล่าฮะ อ๋อ ปรับปรุงสูตรใหม่ๆ
ครับ
รวมถึงสูตรเดิมที่มีอยู่ให้ดีขึ้น
ให้ดีขึ้นด้วยครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวคงจะต้องรอติดตามข่าวนี้กันอีกครั้งต่อไป
ครับ
นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวให้ดรกิติวุฒิสรุปนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นไข่ออกแบบได้ตัวนี้เนี่ยนะครับ คิดว่าถ้ามองในมิติใหญ่
ครับ
ระดับประเทศคิดว่ามันส่งผลดีอย่างไรต่อประเทศชาติของเราบ้าง หรือว่ามันช่วยพัฒนาขยายเศรษฐกิจยังไงให้ดีขึ้นบ้างได้ได้บ้างครับ
โดยตรงเลยก็คือส่งผลกับเกษตรกร
ครับ ครับ
นะครับที่ Impact ที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม เกษตรกรผู้เลี้ยงไข่ไก่มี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 รายได้ที่ที่
ครับ ครับ
มากขึ้นนะครับก็คือว่าตัวไข่จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับมีการบริโภคไข่ที่สูงขึ้น
ครับ ครับ ครับ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันมันจะตอบโจทย์รัฐบาลด้วยอีกสองปีข้างหน้านะครับเราเราเราจะมีการรณรงค์
ครับ
ให้ประชากรเนี่ยบริโภคไข่มากกว่าสามร้อยฟองต่อวันต่อปีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการผลิตไข่ที่มีคุณภาพดีก็จะตอบโจทย์อันนี้ของกลยุทธ์ทางด้านไข่ไข่ของรัฐบาลนะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็นในเรื่องของอาหารที่ที่เข้าถึงง่าย
อืมต่อปี ครับ ฮะ <chuckles>
นะครับแล้วก็ชนทุกวัยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ได้ได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะบริโภคได้อยู่แล้วนะครับเป็นเราคุ้นเคยอยู่แล้วไม่ได้ไปเป็นอะไรใหม่นะครับเพียงแต่ว่าทำให้มันมีคุณภาพที่ดีมากขึ้น
ครับ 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 ครับ
ก็คือส่งผลกระทบโดยรวมกับเศรษฐกิจของของประเทศ
ครับ
นะครับลดในเรื่องของของสร้างสร้างสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารโดยภาพรวมที่สำคัญแล้วก็เชื่อว่าเทคโนโลยีนี้จะตอบโจทย์อันนี้ได้ครับ
ครับ ครับ ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลแล้วนะครับคุณผู้ชมในแต่ละปีเนี่ยก็คือทั่วโลกเนี่ยบริโภคไข่ไก่ จริงๆแล้วนี่ก็ หลายฟองเลยทีเดียว แต่ว่าประเทศไทยถ้าเปรียบเทียบอย่างในเอเชียหรือว่าอาเซียนเองก็ดีก็ยังแบบว่าบริโภคน้อย ญี่ปุ่นเนี่ยบริโภคก็คือมากกว่า สามร้อย ฟองต่อคนต่อปี
ใช่ครับ
แต่ประเทศไทยโดยเฉลี่ยยังอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าฟอง
ครับผม
ต่อคนต่อปี
ต่อต่อปี
อันนี้หลายภาคส่วนหน่วยงานต่างๆก็คงจะต้องให้การสนับสนุน แล้วก็ให้ความรู้เรื่องเรื่องของการบริโภคไข่ไก่อย่างที่ดรกิติวุฒิได้เรียนไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมีข้อโต้แย้งเรื่องของการแบบว่าเอ๊ะแต่ละประเทศแต่ละทีมวิจัยอาจจะบอกว่ารับประทานวันละเท่านี้เท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วไข่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างที่เราคิดยกเว้นบางท่านเท่านั้นอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอ
ครับ ครับผม
หรือปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับประทานนะครับคุณผู้ชมเอาละครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าได้ทราบถึงที่มาที่ไป แล้วก็เรียกว่าเป็นถึงความน่าสนใจของนวัตกรรมไข่ออกแบบได้กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าอั้นจะขออนุญาตดรกิติวุฒินะครับพาทีมงานแล้วก็ทางรายการไปเจาะลึกอีกขั้นว่าไข่ออกแบบได้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามสักครู่เดียวครับ
ลำไส้ของไก่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารได้ได้อย่างดีนะครับเราให้สารอาหารที่ดีไปหนึ่งร้อย
ฮะ ครับ
ไก่จะต้องดูดไปได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันอันนี้อันนี้คือไอเดียคือคือ
อืม
taste ที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับเราก็ต้อง control ระบบของการเลี้ยงหลายๆอย่างนะครับลำดับแรกก็คือในเรื่องของการทำให้สุขภาพลำไส้ดีเนี่ยมันก็ต้องไม่มีเชื้อ
ครับ ครับ ครับ
แบคทีเรียหรือว่าเชื้ออื่นๆเข้ามาปลอมปนในลำไส้